สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ The Rich Non-Stop รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ดูรายการนี้ ยิ่งชม ยิ่งรู้ ยิ่งดู ยิ่งรวยครับ ท่านต้องจับประเด็นให้ได้ในรายการของเราที่จะนำเสนอในครั้งนี้ ซึ่งเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับการนำเสนอ ในวันนี้เรามาคุยกันเสนอในภาคการเกษตร ซึ่งเป็นภาคที่มีความสำคัญต่อประเทศไทย แล้วก็ทางด้านอาหารทางด้านความมั่นคงทางด้านมาจาก การเกษตรนะครับ อาหาร คือการเกษตรเป็นต้นน้ำของอาหารดังนั้น ในวันนี้เนี่ยเราจะพัฒนาอย่างไร ประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม จะพัฒนาอย่างไรครับ ให้มันไปด้วยกัน และให้มันเดินก้าวหน้าไปด้วย ด้วยการพัฒนาเพื่อจะทำให้คุณภาพชีวิตของคนไทยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี โดยเฉพาะพี่น้องเกษตรกร ดูรายการวันนี้มีประโยชน์ครับ ผมไปพบกับอาจารย์มนตรีบุญจรัสครับ ซึ่งเป็นประธานชมรมเกษตรปลอดสารพิษ แล้วก็เป็นผู้ผลิตปัจจัยการผลิตที่มีงานวิจัยมารองรับที่น่าสนใจเลยทีเดียวนะ อยู่ตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับอาจารย์มนตรีครับ
สวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ครับก็อยากจะมาเรียนถาม อาจารย์มนตรีนะครับ ถึงเรื่อง เรารู้สึกตื่นเต้นเมื่อทราบข่าวว่า มีผลิตภัณฑ์ที่เป็น จุลินทรีย์ชีวภาพที่เป็นปัจจัยการผลิตทางด้านการเกษตร ที่ เปิดตัวและก็บอกชื่อว่าห้าเสือในวันนี้เนี่ยนะครับ มันคืออะไรมันเป็นอย่างไรมีประโยชน์อย่างไรกับการเกษตรภาคการเกษตรของเกษตรกร มันตอบโจทย์อะไรได้บ้างกับความต้องการของสังคม ครับ
ครับก็ต้องเรียนอย่างนี้นะฮะอาจารย์ฮะว่า บ้านเราเนี่ย สารเคมีมันยังเยอะนะครับแล้วก็ผู้คนเนี่ยเจ็บป่วยล้มตายจาก โรคมะเร็ง ความดันเบาหวาน สารพิษปนเปื้อนอย่างล่าสุดที่จังหวัดน่านนะครับ แม้กระทั่งน้ำประปาเนี่ยยังมีสารไกลโฟเซตไปอยู่ในน้ำประปา เราก็พยายามพัฒนาผลิตภัณฑ์ตัว5เสือจุลินทรีย์นะครับซึ่งความจริงแล้วเนี่ยก็เป็นเรื่องของปัจจัยการผลิตภาคการเกษตร นะครับเพียงแต่ว่า ไม่มีสารพิษที่ไปตกค้างปนเปื้อนอยู่ในผืนดินแผ่นน้ำของแผ่นดินไทยเรา นะครับ ความจริงก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเรื่องใหม่ นะฮะจุลินทรีย์ต่างๆเหล่านี้นี่ก็ครูบาอาจารย์ก็คิดค้นวิจัยว่ามันปลอดภัยมาโบราณกาลเหมือนเรื่องปลวกเนี่ยจุลินทรีย์เมทาไลเซียมเนี่ยอาจารย์เขาต้องไปขุดจอมปลวกศึกษาเรื่องเห็ดโคนว่าทำไม
ครับ
เห็ดโคนจึงต้องมนุษย์เพาะไม่ได้ไปขุดจอมปลวกร้างทุกๆจอมปลวกก็จะเจอเชื้อราเมทาไลเซียมอยู่
ครับ
เขาก็เอาคิดค้นมาวิจัยมาพัฒนา ความแตกต่างของจุลินทรีย์5เสือตัวนี้คือเอามาทดแทน การป้องกันโรคแมลงเพลี้ยหนอนราและไร
อืม
ในภาคการเกษตรได้เกือบทุกชนิดเลยนะครับ
อืม ครับอันนี้ผมอยากจะให้อาจารย์เนี่ยไล่เรียงมาตั้งแต่ตัวที่หนึ่งเลยเสือตัวที่หนึ่งที่มันกำลังจะมามีบทบาทมันกำลังจะ มาปกป้อง
ครับ
ในภาคการเกษตรเนี่ยแหละโดยเฉพาะสาขาพืชเนี่ย
ครับ
ตัวที่หนึ่งมันมีบทบาทอย่างไร
อย่างนี้ฮะอาจารย์ไอ้ตัวที่หนึ่งก่อนจะไปตัวที่หนึ่งเนี่ย ไอ้ห้าเสือมันแตกต่างจากที่เขาวิเคราะห์วิจัยมาคือ
มัน
มันจดทะเบียนมีการรับรองจากกรมวิชาการเกษตร
อ๋อครับ
ซึ่งบ้านเราเนี่ยก็ต้องอันดับหนึ่งด้านการเกษตรก็ต้องกรมวิชาการเกษตร นะครับที่เขาให้การรับรองที่โดดเด่นแล้วก็
อืม
พี่น้องเกษตรกรสามารถที่จะมั่นใจได้นะครับว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีมาตรฐานสามารถที่จะตรวจสอบย้อนกลับได้ นะฮะทีนี้ ไปทีละตัวเสือตัวที่หนึ่งอย่างที่อาจารย์ท่านอาจารย์ทวินได้ถาม
ครับ ครับ
ตัวแรกของเราเนี่ยนะฮะคือจุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มาซึ่งเป็นราเขียว
ครับ
นะฮะราเขียวตัวนี้นี่ แก้เป็นจุลินทรีย์ที่เป็นปฏิปักษ์ต่อเชื้อราโรคพืช
ครับ
แต่เป็นศัตรูหมายเลขหนึ่งกับผู้เพาะเห็ด
ครับ
นะครับมันจึงได้มีจุลินทรีย์เสือตัวต่อๆไปที่เอามาชดเชยกันนะครับ
อืม อ๋อครับผมครับอืม
ตัว inducer หรือชื่อสามัญของเขาว่าไตรโคเดอร์มาตัวนี้ เอามาช่วยในเรื่องของโรครากเน่าโคนเน่า
อืม
นะครับโดยเฉพาะพี่น้องผู้ปลูกทุเรียน ลองกองมังคุดเนี่ยจะจำเป็นมากตัวนี้นะครับโดยเฉพาะคอที่ไม่ต้องการให้มีสารพิษไปสะสมอยู่ในร่างกายของเขาเองเนี่ยนะฮะอาจารย์
ครับ
ตัว inducer หรือไตรโคเดอร์มาเขาจะแก้พวกไฟทอปธอร่าฟิวซาเรียมพิเทียมเดี๋ยวนี้แฟนคลับของ inducer กำลังมาแรงก็คือพวกเมลอนกับพวกไฮโดรโปนิก
ครับ อ่า ครับ
เพราะว่าปลูกในโรงเรือนกันแล้วดูแลน้ำกันแล้วก็อย่างว่าเกษตรเรียนไม่จบ เขาก็เลยจะใช้ตัว5เสือ inducer
ครับ
จุลินทรีย์ไตรโคเดอร์มาตัวเนี้ยเอาไปใช้ในเรื่องของการป้องกันโรคเชื้อราในพวกเมลอนแตงโมญี่ปุ่นแล้วก็พวกไฮโดรโปนิกพวก watercress พวกผักสลัดด้วยเช่นเดียวกันนะอาจารย์
อ๋อครับมันทำหน้าที่ถ้าผมเข้าใจมันทำหน้าที่เหมือนกับเป็นทหารนะ
ครับ
มันไปเฝ้าไปดูแลเพื่อปกป้องไม่ให้ศัตรูพืชตัวอื่นเนี่ยเชื้อราตัวอื่นที่มันเป็นตัวร้ายเนี่ยเข้ามารบกวนทำลายพวกราก
ครับ ใช่เลยฮะอาจารย์คือมันเป็นสิ่งมีชีวิตไง
ครับ อืม
สิ่งมีชีวิตเนี่ยนะอาจารย์มันจะต้องอาศัยพวกที่มากกว่าชนะพวกที่น้อยกว่าเหมือนที่อาจารย์บอกเนี่ย
อืม ครับ
ถ้ามีไอ้ห้าเสืออยู่ในแอเรียในพื้นที่ที่เพาะปลูกของพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะฮะอาจารย์
ครับ
มันก็เหมือนมีตำรวจทหารเนี่ย เป็นหน่วยลาดตระเวนเฝ้า
คือ
ถ้าให้จุลินทรีย์ดีอยู่มากกว่าเชื้อโรคเข้ามาโจรผู้ร้ายมันก็น้อยลง
อืม คือตัวนี้ดูเหมือนว่ามันทำหน้าที่เนี่ยคือมันไปสัมพันธ์กันยังไงมันทำหน้าที่คนละหน้าที่กันเลยนะ
ครับ
1 ถึง 5เนี่ยนะทำหน้าที่ไม่เหมือนกัน
ครับ ไม่เหมือนกัน
ปกป้องไม่เหมือนกันแต่ต่างต่างตัวต่างก็รักษาหน้าที่ของตัวเองใช่ไหม
ครับ
เนี่ยอยากจะให้แยกตรงนี้ว่าเออมันแยกหน้าที่กันยังไงมันไม่ทะเลาะกันเหรอ
เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอาจารย์
<laughs> ครับเออต้องให้สนุกแบบนี้นะ
นะฮะ
<laughs> ครับครับให้ได้ประโยชน์นะเดี๋ยวพี่น้องฟังได้ประโยชน์แน่เรื่องนี้ครับ
การที่ เพราะว่า ความจริงเนี่ยเวลาเราเรียนเราศึกษานะครับเราก็พยายามที่จะจับเขาแยกจากกัน
อืม
นะครับเราก็บอกว่าการเรียนเอาโคโลนีเดี่ยวๆเอาสปอร์เดี่ยวๆมาไว้ใน plate อยู่ในห้องแลบเอามาไว้คนละมุมของจานเลี้ยงเชื้อนะของ plate มันไม่รู้จะไปไหนอาจารย์มันก็มาเจอแล้วก็กินกันตายไปข้างหนึ่งอยู่ใน plate
ครับ เออนั่นน่ะสินั่นน่ะสิครับครับ
นะฮะ แต่ทีนี้เราลืมไปว่าเวลาเราจะหยิบจุลินทรีย์พวกนี้นะมาเลี้ยงเนี่ยเราก็ต้องไปหาระบบนิเวศที่สมบูรณ์ หยิบดินมาหนึ่งกำมือเนี่ยอาจารย์เชื่อไหมไอ้จุลินทรีย์ดีๆเนี่ยตำรวจทหารดีๆเขาจะอยู่ด้วยกันได้เขาเรียกว่าไปที่ชอบที่ชอบ
อืม ครับ อ่า ก็คือมันไปจัดพวกอยู่ด้วยกัน
ยิ่ง ไปจัดการกับมันไอ้พวกชอบกินหนอนกินแมลงมันก็ไปหาหนอน
อ่าอ่า
เหมือนมนุษย์เนี่ยเหยียบเท้าชนไหล่กันบ้างเล็กๆน้อยๆก็ตายแต่ไม่หมด
อืม
นะฮะแต่อันนี้ผมพูดองค์รวมบริบทเฉยๆอาจารย์ว่า
อ่าอ่า อ่าใช่ใช่
ปัจจุบันเนี่ยของชมรมเนี่ยเรากลืนน้ำลายตัวเองให้สามารถรวมกันฉีดพ่นในคราวเดียวได้ถึงแม้จะบางตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อกันแต่ลงไปสู่ในแปลงนามันมีระบบนิเวศที่กว้างใหญ่
อืม
ไม่เหมือนในห้องแลบนี่คือจุดเด่นนะครับที่เราให้เกษตรกรลดต้นทุนในการไม่งั้นฉีดเดี๋ยวนี้ไร่ละ80
ครับ อืม
บาทอาจารย์ฉีดข้าว1ไร่
ครับ อืมอืม
80 บาท10ไร่ก็800ตัวที่1ตัวที่ 2อีก
ครับ
800 5 ตัว 4,000 บาทค่าฉีด
อืม
เราบอกฉีดรวมกันไปเลยในคราวเดียว
ครับ
แล้วก็ผลลัพธ์เนี่ยนะอาจารย์ ไม่ว่าจะเสือตัวที่ 1 ปราบเชื้อราเสือตัวที่ 2 ปราบหนอนเสือตัวที่ 3 ปราบพวกแคงเกอร์ พวกแซนโทโมแนดพวกแบคทีเรีย เสือตัวที่
อ่า
4 ปราบพวกเพลี้ยไฟไรแดง เสือตัวที่ 5 จะปราบพวก ปลวกปราบพวกจักจั่นแมลงโตเต็มวัย พอฉีดในคราวเดียวลดต้นทุนแล้วประสิทธิภาพยังเกิน 70 หรือ 80% จากการทดสอบภาคปฏิบัติภาคสนาม เราไม่เถียงกับทฤษฎี
อืม ครับ
นะครับทำได้รวมกันได้ ลดต้นทุนได้จริง
ครับ
นะครับ
อันนี้ก็คืออันนี้ที่ได้ที่มาเนี่ยนะบอกว่าโอ้มันมีความยากลำบากใน
ครับ จุดเด่นของห้าเสือ
จุดเด่นของห้าเสือ
ครับ
ซึ่งไปทำหน้าที่ที่มีความสัมพันธ์กันมากอันนี้คือทั้งหมดนี้คือเป็นผลงานวิจัยของชมรม
ครับ ใช่ของชมรมเกษตรปลอดสารพิษโดยมี
ครับ
รากฐานงานวิจัยมาจากอาจารย์ดีพร้อมชัยวงศ์เกียรติ
ซึ่งเป็นเรื่องที่ยาวนานมากนะเพราะว่าเราขุดเรียกว่า
ยาวนานมาก
อะไรย้อนรอยถอยอดีต
ครับ
เจาะเวลาหาอดีต
เวลาอดีต
ซึ่งเจาะกลับคืนไปเนี่ยโอ้โห
อาจารย์
มันมากมาย
ครับ
มากมายเพราะว่า ช่วงชีวิตของอาจารย์ดีพร้อมก็ศึกษาเรื่องนี้มาโดยตลอด
โอ้โหก็สอนอยู่ภาควิชาจุลชีววิทยา
ถ่ายทอด อ่า
แล้วก็รุ่นลูกศิษย์ ที่สืบสานปณิธานของอาจารย์ลูกศิษย์ภาควิชาจุลเนี่ยอยู่กับทีมงานของชมรมเกษตรปลอดสารพิษที่ช่วยกันคิดค้นต่อยอดให้ความคิดของอาจารย์ดังแล้วก็กว้างไกลยิ่งขึ้น
ทีนี้มันเชื่อมโยงยังไงเพราะว่าปัจจัยการผลิตกลุ่มนี้เนี่ยมันจะต้องผ่านเกณฑ์ใช่ไหม
ครับ
ผ่านเกณฑ์มาตรฐาน
ครับ
ทางราชการ
ครับ
ตรงนี้เนี่ยกระบวนการตรงนี้ที่บอกว่ามันเข้าด้วยความ ยากง่ายยังไงแต่ฟังเสียงซุ้มเสียงดูแรกๆบอกว่าโอ้โหเหนื่อยเหมือนกันนะ เป็นไงบ้างครับ
ครับอาจารย์ คือแต่ละตัวเนี่ยนะอาจารย์ห้าเสือเนี่ยเสือตัวที่หนึ่งที่แก้พวกรากเน่าโคนเน่าในทุเรียนเนี่ยนะอาจารย์
ครับ
เสือตัวที่สองเนี่ยคือ BT Bacillus thuringiensis นะครับ
ครับ
ปราบหนอนได้ปราบหนอนใยหนอนใยหนอนในเห็ดหนอนในผักได้
อืม
ตัว เสือตัวที่3 Biosensor หรือ Bacillus subtilis ก็เป็นที่รู้จักอยู่แล้วนะฮะ
ครับ
อันนี้เอาไว้ปราบโรคแคนเกอร์ในมะนาวโรคกุ้งแห้งในพริกปราบเชื้อราเขียวราดำราเมือกในเห็ดโดยที่เห็ดนี่ก็เป็นราแต่ไม่ตาย นะฮะอาจารย์เสือตัวที่4
อืม
cut off นะฮะที่อยากจะให้ list เป็นทีละตัวก็อยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยเขาจะ
ได้มีความเข้าใจ
ได้มีความเข้าใจว่า
ตามทันหน่อยนะครับ
จะได้รู้ว่ามันยากจริงๆเดี๋ยวจะได้ไปสู่ตรงที่มันยาก
ใช่ใช่ อ่า
ตัววิวาเลียหรือ cut off เนี่ยนะฮะอาจารย์ ท่านผู้ชมฮะคือ มันเป็นตัวที่ช่วยปราบพวกเพลี้ยไฟไรแดง นะครับตัวเล็กๆเนี่ยมันจะถนัดนะเพราะสปอร์หรืออนูของมันเข้าไปเนี่ยมันจะสร้างเส้นใยเข้าไปพันเข้าไปเจาะไอตัวผนังลำตัวที่เป็นไคติน
อ่า อืม อ่า ครับ
นะส่วนใหญ่แมลงพวกนี้จะมีไคตินแล้วมันจะมีน้ำย่อยมีเอนไซม์ในการเจาะแล้วก็สร้างเส้นใยเข้าไปในพวกนี้นี่คือไอตัวเสือตัวที่4 ส่วนเสือตัวที่5คือฟลอร์แทรนหรือ
อืม
เมทาเลเซียมเนี่ยนะฮะตัวนี้จะเน้นในเรื่องของการปราบพวกปลวกร้ายในอาคารบ้านเรือน แล้วก็
ครับ
แมลงที่มันโตกว่าเพลี้ยไฟไรแดงนิดหนึ่งนะอาจารย์ พวกเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลเพลี้ยจักจั่นในมะม่วงนะครับ ไอ้ห้าเสือตัวเนี้ยทำไมเราจึงได้ภาคภูมิใจมาก เพราะว่า เราเอาไปให้กรมวิชาการเกษตรให้เขา บอกมาเลยว่ามาตรฐานหลักการวิธีการยังไงที่จะให้
ครับ
มันผ่านมาอาจารย์รู้ไหมว่าทั้งประเทศเนี่ยมีไม่เกิน2รายที่ ผ่านการทดสอบจากกรมวิชาการเหมือนที่อาจารย์บอกว่าด่านอรหันต์หรืออะไรอาจารย์
โอ้ ครับ ใช่ใช่
ใช่18อรหันต์เหมือนเส้าหลินเลย
ใช่ เออใช่ใช่กว่าจะผ่านด่านนี้ได้มัน
ซึ่ง
ยากแสนยากพอฟังตรงนี้ยิ่งยากหนักเข้าไปอีกนะ
ยากจนผมอยากจะเลิก
โอ้โหครับ
อยากจะทำหินภูเขาไฟอย่างเดียวเลยนะอาจารย์
อืมอืมอืม
คือแบบ ถอดใจ ไปพอสมควรเลยนะฮะ
ครับ
พอดีก็พยายามสู้พยายามดูจนอย่างน้อยเรารู้ว่า สารเคมีมันลุกเข้ามาในบ้านเราเยอะนะครับชาวบ้าน
ครับ
ได้รับข้อมูลได้รับข่าวสารอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
ก็มีแต่ให้ใช้ยาฆ่าแมลง ยาฆ่าเชื้อราแล้วเราทำมาแบบนี้มาตั้งนาน
อืม ครับ
เราจะทิ้งไปแบบก็ยังโชคดีที่เราก็เจอ partner เจอเพื่อนเจอพันธมิตรที่เขามีความชำนาญแล้วเขาช่วยเหลือให้เรามี
ครับ
ให้มีทางออกให้ได้มาซึ่งห้าเสือจุลินทรีย์ชีวภาพเอามาช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรนะอาจารย์
เอาละครับทีนี้ก็ตอนนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าความคาดหมายนี่ก็คงจะมองเห็นแล้ว
ครับ
นะในธงอยู่ข้างหน้าที่ธงอยู่ข้างหน้านี้ว่าประโยชน์ที่เกษตรกรจะได้รับนี่แหละ
ครับ
อยากจะบอกไปหน่อย บอกว่าประโยชน์ที่จะได้รับต่อไปนี้ที่มันได้มาด้วยความยากลำบากเนี่ยประโยชน์มันคืออะไรอย่างไร
ครับ
เกษตรกรอยากมักจะถามอยากจะรู้ว่าเอ๊ะมันดียังไงคือถามง่ายๆแบบนี้นะฮะ อย่างนี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลานี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ มีมากมายถึงแม้ว่าบอกว่าได้รับอนุญาตมาเพียงแค่2รายก็ตามแต่ว่ามันมีมากมายในตลาดเป็นร้อยเป็นพันนะ อยากจะบอกในประเด็นนี้อย่างไรบ้างสำหรับผู้ที่เลือกบริโภคให้ถูกทางให้ถูกต้อง
ครับอาจารย์ฮะ คือ จุดแตกต่างนะฮะจากผลิตภัณฑ์ชีวภาพในท้องตลาดเนี่ยฮะท่านผู้ฟังสามารถที่จะวิเคราะห์ดูให้ดีๆนะครับ อันแรกเลยนะฮะห้าเสือจุลินทรีย์ชีวภาพของ ชมรมเกษตรปลอดสารพิษหรือบริษัทไทยกรีนอะโกรเนี่ย ข้างกระป๋องทุกกระป๋องสามารถดูตัวเลขจำนวนเชื้อ นะครับทุกกระป๋องที่ผ่านกรมวิชาการเกษตรเนี่ยถ้าผิดเพี้ยนแม้แต่นิดเดียวนั่นหมายถึงผิดกฎหมาย หลอกลวงผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นท่านจะมั่นใจได้เลยว่าห้าเสือจุลินทรีย์ชีวภาพ BT เนี่ยนะฮะมีเชื้อมากกว่าที่ไปนำเข้าไปหิ้วมาจากต่างประเทศมี 9.9 คูณ 10 ยกกำลัง 10 นะครับใน inducer หรือไตรโคเดอร์มาจุดแตกต่างจากท้องตลาดที่ตรวจสอบได้ทุกกระป๋องนะครับก็คือมีเชื้อ2คูณ10 ยกกำลัง 8 ส่วนตัวอื่นอีก3เสือคือมี1คูณ10 ยกกำลัง 9 ที่ declare โดยกรมวิชาการเกษตรรับรอง และที่สำคัญนะฮะอาจารย์พวกนี้นี่ผ่านการทดสอบความเป็นพิษที่เรียกว่า LD50
ครับ
LD50 เขาบอกว่ามันปลอดภัยกว่าน้ำปลาถึง10เท่า
อืม
นะครับแล้วก็ตัวฟิลเลอร์นะครับที่เอามา mix เนี่ยเป็นวัสดุพิเศษ ละลายน้ำได้ 100% ซึ่งในอดีตจะมีปัญหาเรื่องอุดตันหัวฉีดเพราะอะไรรู้ไหมฮะอาจารย์เพราะพวกนี้เราต้องมาเลี้ยงกับเมล็ดธัญพืชเมล็ดข้าวฟ่างข้าวโพดวลบดยังไงยังไงข้าวฟ่างมันก็จะไปติดหัวฉีดหัวจ่ายหัวพ่น
ครับ อืม มันก็ยังไปติดหัวใจ อ่า ครับ
นะฮะตัวนี้ละลายน้ำได้ 100% แล้วผมว่าจุดเด่นที่ไม่ได้
อืม
ไทยกรีนอะโกรไม่ได้แล้วก็ชมรมเกษตรปลอดสารพิษไม่ได้ก็คือตัวของ พี่น้องเกษตรกร
ครับ
เขาจะได้สุขภาพที
ที่ดีที่ปลอดภัย
่ปลอดภัยไร้สารพิษไม่มีสารพิษในเลือดที่จะไปทำให้ยีนหรือเซลล์ในร่างกายเนี่ยแปรเปลี่ยนไปเป็นมะเร็ง ความดันเบาหวานอัมพฤกษ์อัมพาตปากเบี้ยวมือหงิดแม้แต่เรื่องของโรคเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ
อืม
โรคการมีบุตรยากล้วนแล้วมาจากสารพิษพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ
ครับ
คือทำเกษตรต้นทุนก็ต่ำปลอดภัยไร้สารพิษแถมไม่ต้องเอาเงินที่เก็บไปตอนบั้นปลายมารักษาตัวเอง
อืม
ได้บุญในเรื่องของการ ช่วยประเทศชาติไม่ต้องลดการนำเข้ายาฆ่าแมลงจากต่างประเทศ
คือในขณะเดียวกันเนี่ยปัจจัยการผลิตตัวนี้มันออกมาคล้ายๆกันนะ
ครับ
หน้าขวดหน้ากระป๋องหน้า packing อะไรต่างๆเนี่ยชื่อคล้ายๆกันอีกนะ
ครับ
ทีนี้ตรงนี้มันออกมามากมายมันเป็นร้อยเป็นพันเหมือนกันนะ
ครับ
แต่ที่ออกมาโดยที่ ไม่ถูกต้องแต่ว่าหมายว่ามันก็จะมาแย่งซีนอะไรกันอยู่ในลักษณะนี้เขาจะสังเกตอย่างไรราคาค่างวดมันก็
ครับ
ใกล้เคียงกันคือทุกอย่างทำเนียนหมดเลยนะแต่ว่ามันของจริงหรือของไม่จริงอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมีข้อสังเกตอะไรที่จะบอกบ้าง
ครับ ข้อสังเกตของผลิตภัณฑ์ของไทยกรีนอะโกรหรือชมรมเกษตรปลอดสารพิษนะครับท่านผู้ชมฮะพี่น้องเกษตรกร
อืม
ท่านสังเกตนะฮะตราใบไม้ลายธงชาติข้างกระป๋อง นะครับ ตรงด้านข้างกระป๋องเนี่ยจะมีโลโก้ที่เป็นตราใบไม้ลายธงชาตินะครับแล้วก็จะใช้ชื่อบริษัทไทยกรีนอะโกร นะครับตัวนี้เป็นตัวหนึ่งละที่มั่นใจได้ว่าท่านจะได้ใช้ของที่ดีและก็มีคุณภาพ
ครับ
ในการเอาไปใช้ในแปลงเรือกสวนไร่นามิฉะนั้นไปใช้ของที่ใกล้เคียงหรือเลียนแบบหรือปลอมเลยมีปลอมด้วยนะอาจารย์
อืม
มันทำให้ผมว่ามันทำให้แนวชีวภาพของเรามันเสื่อมโทรมลงแล้วคนไม่มั่นใจ
นี่แหละนี่แหละมีปลอมนี่แหละ ครับ ครับ
นะครับก็พยายามดูเรื่องโลโก้แล้วก็ฉลากให้ชัดเจน
คือ ครับอันนี้เป็นคำแนะนำร้านที่ต้องไปซื้อเนี่ยมันต้องเลือกดูร้านหรือเปล่า
ครับ เป็นคำแนะนำ
ดูร้านแบบเดี๋ยวนี้ก็มี Q Shop มีอะไรต่างๆเนี่ยตรงนี้มีข้อแนะนำอะไรไหม
ครับ ส่วนใหญ่แล้วของชมรมเนี่ยนะครับ พี่น้องเกษตรกรสามารถใช้บริการได้ทั่วประเทศกับสาขาและตัวแทนของเรากว่าพันแห่งซึ่งมีทั้งร้านประชารัฐก็มี
ครับ
คิวช็อปก็มีนะฮะเดี๋ยวต่อไปตัวนี้เราจะมีได้ระดับ iFOAM ด้วยนะฮะ
อ่า
และจุดเด่นของการใช้5เสือเนี่ยนะอาจารย์ ทำให้เกษตรกรเนี่ยเอาไปยืนยันกับเจ้าหน้าที่ที่เขาตรวจแก็บตรวจคิวแล้วก็ iFOAM เดี๋ยวนี้กรมวิชาการเขาถ้าไม่มีการรับรองจากกรมเขาไม่ให้แก็บไม่ให้คิว ผมว่า5เสือจุลินทรีย์ชีวภาพเป็นทางเลือกให้ท่านครับ
อันนี้คือตอบโจทย์นะ
ครับ
ขอบพระคุณอย่างยิ่งครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบพระคุณนะอาจารย์นะขอบคุณ
ครับแหมได้ผลจริงๆเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่คือ The Rich Non-Stop ครับ รวยไม่หยุดฉุดไม่อยู่ ดูรายการนี้ดูแล้วรวยไหมครับเพิ่มความรู้ไหมครับเพิ่มสมองเพิ่มปัญญาเติมปัญญาแล้วก็เราก็ได้ความรู้ติดตามนะครับแล้วเราจะได้นำเสนอในเรื่องนี้ทีนี้วันนี้เวลาเสนอรายการของเราก็ขออนุญาตจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อพบกันใหม่ในวันต่อไปเมื่อท่านต้องการนั่นแหละสวัสดีครับ